สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะทำต้นมะสังนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกครับ ดินผมออกไปเยอะเลย ครับ ตรงนี้ขาวๆดินถึงนี่ผมกบไว้นะครับ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ดินออกไป เยอะมากเลยนะครับ ก็วันนี้ จะมาแต่งเขียงนะ แต่งเขียงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลวดตรงนี้ เข้าไปลึกแล้ว นะครับ จะขาดเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ดูสักที ครับว่ามันอยู่ ลึกนะครับ ก็ต้นนี้นะครับ กำลังจะเจริญเติบโตนะครับสำหรับ ต้นนะครับ ลำต้น ก็รอเวลาสร้างนะครับ แล้วก็ กิ่งหนึ่งอันนี้ ถ้าได้ก็จะเอาเป็นกิ่งสองนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะมาเอาตานี้นะครับถ้าได้กิ่งนี้ก็ ถ้าดูตำแหน่งมันเหมาะนะครับแต่ว่าตรงนี้มันต่ำแล้วครับ ต่ำไปน่าจะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอ ขนาดต้นก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาเก็บเขียงนะครับ แล้วก็เอาลวดออกนะครับ แขนงนี้ก็ได้ ขนาดน่าจะตัด ครับอันนี้กิ่งเมียนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้านะครับไปหลัง กิ่งเมียนนะครับ นอนกินแล้วกิ่งเมียน ระวังยากมากครับ มันสีเขียวๆมันกับใบไม้นะครับ เราเห็นใบแหว่งๆไปเราจึงจะรู้ตัวนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะใช้ ครับก็ได้เกียร์ออกนะครับ ตรงที่เป็นเขียงนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับ ก็ อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ผมก็ เพิ่งเริ่มเล่นได้ปี เดียวนะครับ มะสังตัวนี้ก็ขุดมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ นี่กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ก็โตแล้วต้องเบรกปลายนะครับ แล้วก็ให้กิ่งนี้ใหญ่นะครับ ก็สำหรับ นี้ก็รอนะครับ กำลังเดินนะครับ เนื้อเยื่อกำลังเดิน ก็อีกขนาด เอาประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ไม่ถึงกับเป๊ะๆนะครับ ไม่ต้องเอาแบบ3 ใน 4 2 ใน 3ผมเอาสักครึ่งหนึ่ง ก็ เลี้ยงต่อไปนะครับ ก็เป็นโคนธรรมชาตินะครับรากธรรมชาติ นะครับอาจจะไม่สวยนะครับผมอาจจะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ หรือว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้หนักครับ หนักหมุนไม่ได้ไม่มีที่รองนะครับ เอาแบบ สบายๆนะครับ ทำได้เท่าที่ทำนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนที่เริ่มเล่นเหมือนผมนะครับผมก็มือใหม่ ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบนะครับสำหรับมะสัง